ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดพบสื่อมวลชน ประสานงานการทำข่าวและการประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นสองสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด พันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อน ผู้กำกับการโอ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จังหวัดตากได้เชิญนักข่าวสื่อมวลชนชายแดนจังหวัดตาก มาพบปะสังสรรค์ รับประทานอาหารร่วมกันและแนะนำตัว ที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ภายหลังเดินทางมารับตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดคนใหม่ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับสื่อมวลชน เพื่อสร้างความเข้าใจในการทำงานร่วมกันด้านการข่าว และการประชาสัมพันธ์ เป็นการประสานความเข้าใจประสานงานระหว่างนักข่าวกับตำรวจ รายงานข่าวแจ้งว่า พันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อน ผู้กำกับโอแม่สอดหนึ่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ให้ความสำคัญกับนักข่าวสื่อมวลชน เพื่อประสานความร่วมมือในการทำงาน โดยในแต่ละเดือนจะมีการพบปะเพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ในการทำงานอีกด้วย